นายลีออน พาเนตรา รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของหน่วยงานข่าวกรองด้านการ ป้องกันประเทศ
Clear on this. They, uh, they, you know, they continue to develop
ได้แถลงข้อมูลที่ได้รับจากหน่วยข่าวกรอง ต่อที่สภาคองเกรสนะคะในกรุงวอชิงตัน
uh, their enrichment capabilities. Uh, but the intelligence does not show that they've made the decision to proceed with developing a nuclear weapon.
ระบุว่า รัฐบาลอิหร่าน ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะสร้างอาวุธนิวเคลียร์ขึ้น ภายใต้โครงการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมของ
از دو سه ماه گذشته کار خودش.
อิหร่านในขณะนี้ ซึ่งการตัดสินใจดังกล่าวขึ้นอยู่กับนายอายาตอเลาะอาลีคามาเนอี ผู้นำสูงสุดของอิหร่านเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้ข้อมูลในรายงานยังได้ระบุถึงความ
دو خاصیتی دارن که انرژی
คืบหน้าครั้งล่าสุดในการสร้างเครื่องเสริมสมรรถนะยูเรเนียม
موجود درون موجود از سدیم ایجاد می‌کنن. ما با شناسایی دو از بین می‌پره
และแท่ง เชื้อเพลิง สำหรับผลิตกระแสไฟฟ้า
سدیم صد و سی و سی و
ในโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน หน่วยข่าวกรองของสหรัฐจะต้องติดตามความคืบหน้าและความเป็นไปได้ในการสร้างอาวุธนิวเคลียร์จากโครงการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมต่อไปนะคะ
صلوات.
รวมถึงสังเกตท่าทีของนายคาเมเนอีในการตัดสินใจต่อโครงการดังกล่าวด้วย
آیت الله خواهر قسمتی که دوستان یک پنج دقیقه سپاسگزاری.
ตลอดเวลาที่ผ่านมาสหรัฐและชาติตะวันตกได้จับตาอิหร่านอย่างใกล้ชิด เนื่องจากสงสัยว่าโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านมีจุดประสงค์ในการสร้างอาวุธนิวเคลียร์
U S politicians claim Iranian leaders have made a defiant move
อีกทั้งอิหร่านยังมีท่าที ต่อต้านสหรัฐ ในทุก วิถีทางอย่าง ชัดเจนอีกด้วยค่ะ
by loading fuel rods into the Tehran research reactor.